พร้อมนะเก่งกล้า หนึ่ง สอง สาม สี่
ตรงไหนดีนะ
ห้า หก
อ่า ต้องนี่
แปด
อืม
เก้า สิบ จะไปหาแล้วนะ
เออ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 จ้างให้ก็หาไม่เจอ เออ
อืม
เออ เออ
อืม
เออ
อืม
เออ
เฮ้ย
เว้
เจอแล้ว
อืม
ปุ้ม
ย เดี๋ยวก่อนน้ำหนึ่ง
อื
เดี๋ยวค่อยเล่นต่อ ไปช่วยกันก่อน
ม เฮ้ย
เอ้ย
เก่งกล้า เก่งกล้า
เออ โอ้ย
เฮ้ย
เออ
เออข้าบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าให้ข้าเจออีก เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว ทำไมต้องโมโหด้วย แค่เด็กมันเล่นกัน
ทีหลังก็บอกให้พวกมันไปเล่นไกลๆโดยเฉพาะไอ้เจ้าเด็กมนุษย์นี่ เฮ้ย เฮ้ย
ทำไมพี่โทนเขาต้องมาเกลียดพวกฉันขนาดนี้ด้วยเนี่ย
เขาเคยโดนกับดักที่คนวางไว้น่ะ ฮ่า พูดพูดไปก็มีช้างอีกเยอะแยะที่เคยมีเรื่องฝังใจกับชาวบ้าน
เฮ้อ
อืม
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 สดชื่นจัง เว้ยทีเดียวหมดเกลี้ยงเลยเหรอ
<laughs> ขอโทษทีจ้าช้างอย่างเราวันๆต้องดื่มน้ำเยอะเลยละ
แล้วถ้าเกิดหาน้ำไม่ได้ล่ะ
ไม่มีน้ำเราก็กินพืชที่มีน้ำเยอะๆก่อนสิเก่งกล้า อย่างยอดใบไม้ กล้วยอ้อย
อืม
หญ้าอ่อนๆก็ได้นะ อะ เก่งกล้า ลองกินดู
เอ๊ะ จะดีเหรอ
ดีสิ อร่อยอย่าให้เสร็จ
อืม อืม ยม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 อืม
น่ะ
อี อืม
ช่วงหน้าแล้งแบบเนี้ยทั้งน้ำทั้งอาหารช้างกับสัตว์ต่างๆกินกันไม่พอหรอกจ้ะ
ถึงว่าเข้าหน้าแล้งทีไร พวกช้างเลยชอบไปกินน้ำ กินพืชผักผลไม้ของชาวบ้านเขาทุกที
นอกจากน้ำกับอาหารแล้วอีกสิ่งที่ช้างอย่างเราขาดไม่ได้ก็คือดินโป่ง ดินโป่งมีแร่ธาตุที่จำเป็น แต่ถ้าหาไม่ได้ เราก็ต้องไปขอของจากชาวบ้านกิน พวกอะไรที่เค็มๆตามบ้านคนน่ะ
มิน่าเผลอไม่ได้ ของในครัวหายหมดเกลี้ยงเลย
อืม
แม่จ๋า ดินโป่งตรงนี้ใกล้หมดแล้วอ่ะ
อืมโอ้
เราไปหาที่อื่นกันเถอะ
มานี่ ฉันเองอึ๊บอืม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  อ้อ โอ้ย
แกอีกแล้วเหรอเฮ้ย
เก่งกล้าวิ่ง
โอ้
เฮ้ย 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 ไอ้มนุษย์ตัวเปียกหนีไปไหน เฮ้ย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 
เย้เรารอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
เดี๋ยว อย่าเพิ่งรีบดีใจไปเก่งกล้า ทางที่พี่โทนไปเป็นทางเข้าหมู่บ้าน
อืมน่าสงสารเนาะมีหวังเละทั้งหมู่บ้านแน่เลยเฮ้ยเดี๋ยว นั่นมันหมู่บ้านฉันนี่